ถอนเสร็จยังอะย่า
เสร็จแล้ว โอ้ มา
ถ่ายตั้งนานละ
สวัสดีครับ สวัสดีพบกันอีกเช่นเคยนะครับ วันนี้ก็จะมารีวิวกับเฮลิคอปเตอร์ เป็นไซส์หกร้อยนะครับ ตัวนี้รุ่น Agusta เอ หนึ่งศูนย์เก้า นะครับ August Agusta Agusta <laughs> ไม่รู้สะกดผิดสะกดถูกว่ากันไปนะครับผม Agusta เอ หนึ่งศูนย์เก้า เป็นไซส์หกร้อยนะครับ ลำนี้ก็ สามเบสหน้าหลังนะครับผม สามเบสหน้าหลังก็หมายถึงด้านหน้านี้สามเบสแล้วก็ด้านหลังก็คือ เบสหางท้ายสามนะครับ ก็ เป็นงาน เก่าๆนะครับ มาซ่อมมาเซ็ตมาแก้นะครับผม นะผมก็ทำการ จัดให้นะครับ ไม่มีปัญหาสามเบสก็ได้ครับ เบสนี้ก็ สามใบเนี่ย ใบ ใบไหนจะไปใส่ใบไหนก็ได้นะครับ หมายถึงตอนที่เราถอดออก เราหยิบใบไหนใส่เลยก็ได้เลย ไม่ต้องไปเรียงหนึ่งสองสามไม่ต้องนะครับ โอเค ตามนั้น ฟังก์ชันก็เหมือนเดิมนะครับผม สาม ดี จี พี เอส Home ให้อยู่คำว่า จี พี เอส บิน auto Normal เลขศูนย์เลขแปดก็ให้อยู่คำว่า Normal Stop Run Stop Run ตัวนี้นะครับ ก็ให้อยู่คำว่า Stop คันเร่งก็เป็นค่ากลางเดิมๆมาอยู่แล้ว มา ทดสอบบินกัน ดูนะครับผม <coughs> คันเร่ง คันเร่งต่ำสุด โยกมาทางซ้ายสี่วิหนึ่ง สอง สาม สี่นะครับ ครบสี่ปล่อยตรงกลาง แล้วก็ตรงนี้ไวนิดนึงกดรัน ใบพัดก็จะเริ่มหมุน ฟัง ฟังให้สุดเสียง ฟังให้สุดเสียง แล้วเราค่อยเร่งขึ้น ประมาณขีดหนึ่ง ยัง อีกนิดนึง แน่โอเคสุดเสียงแล้วแล้วเราเร่ง ประมาณขีดหนึ่ง อ่าวอลลุ่มนี้หมุนหมุนทับเนี่ย ลมแรงนะครับ โอ้ลมแรง เหมือนเดิมครับผมเดินหน้า ปล่อยมือก็เบรกนะครับ ถอยหลัง ถ้าเราปล่อยนิ่มๆมันก็นิ่มอะครับ ขึ้น ลมแรงครับ ลมแรงนิดนึง ลง โอ้โหลมแรงเลย มาเป็นลูกเลยโอ้โหโอ้โหโอ้โห โอ้โห ยิกๆหน่อยนะครับผมลมมันแรง บินผ่าลมไปเลย เขาเรียกว่าบินผ่าลมไปเลย กลัวทำไมแค่ลม นี่เป็นไง เป็นไงเพื่อนๆเป็นไง บินอย่าไปกลัวครับใส่ไปเลยเต็มที่ อ๋อ อ๋อฮอแรงคนแรง เป็นไงเพื่อนๆสวยงามไหม ผมบินแบบนี้แล้วเพื่อนๆชอบไหมครับ เพื่อนๆพี่ๆเห็นแล้วรู้สึกไงครับถ้าเราบินแบบนี้ มีความสุขนะครับผมสนุกมากเบรกวับ หมุนรอบตัวเองโชว์หน่อย อ่าหมุนรอบตัวเองโชว์หน่อย โอ้ยลมมาอีกแล้วลมมาอีกแล้ว อ่าโอเคงั้นผม พอแค่นี้แล้วกันนะครับผมเดี๋ยวเครื่องลงละ เอ๊ะตรงไหนที่เราเก็บหญ้าไว้วะ เอาลงนะครับผมเอาเครื่องลง ลงไม่ตรง <laughs> นิดนึง แต่ไม่มีปัญหาเรื่องตอนลงนะครับ คือถ้าจะเล่นพื้นหญ้าแบบนี้ก็ต้องระวังระวังระวังเอ่อ เขาเรียกอะไรล่ะ ตัวกัน
จะงอยไปกลัวไปเกี่ยวหญ้า
อ่าจะเกี่ยวหญ้าแล้วมันจะมีปัญหาตอน take off นะครับผม อาจจะคว่ำได้นะครับ ก็ตอนจะขึ้นผมก็เนี่ยครับขุด ขุดหญ้าตรงนี้ออกนะครับ ระวังตัวเนี้ยครับลวดตัวนี้จะเกี่ยวนะครับ มันจะกัน กันใบเบดหางใบหางนะชนพื้นนะตัวนี้จะถึงก่อน ก็ทำไว้เผื่อ แค่เผื่อเฉยๆแต่จริงๆแล้วก็ ถ้าขึ้นถ้าเล่นตาม step ที่ผมแนะนำก็หางมันจะไม่ลงยังไงก็ไม่มีทางลงนะครับ โอเคนะครับ ก็ฟังก์ชันเดิม สาม ดี นะครับ ก็ ถือว่าบินโอเคนะ ใช้ได้สู้ลมด้วย ฝากด้วยนะครับสำหรับพี่ๆลูกค้าท่านใดสนใจกับงานประกอบงานซ่อมงานเซต นะครับ มีอยู่แล้ว อยากจะให้เซตใหม่แก้ใหม่ก็ยินดีครับผม ลำนี้ แหม่มันใหญ่จริงๆ สวยด้วยนะครับ เอ หนึ่งศูนย์เก้า Agusta Agus G U S Agusta อ่าโอเค ประมาณนั้น นะครับผมสามเบส ฝากช่องทาง YouTube ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของผมนะครับ ติดต่อ ทางเฟซชื่อสมบูรณ์ เพ็งศรีครับ ไลน์ใส่เบอร์โทรศัพท์ ศูนย์ แปด สอง แปด หก หนึ่ง สอง ศูนย์ แปด หนึ่ง ขอบคุณทุกท่านที่ใช้บริการ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชม อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ กดติดตามด้วยนะ ฝากด้วยนะครับ ช่อง YouTube สมบูรณ์ เพ็งศรี ขอบคุณครับ